สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอโทษจากใจจริง หลังโดนดราม่าคอมเมนต์เหยียดเพศ เกรทออกมาขอโทษแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าจนได้สำหรับแฮชแท็กเกรทวรินทร์ซึ่งเป็นชื่อของพระเอกหนุ่มมากความสามารถอย่างเกรทวรินทร์ซึ่งจุดเริ่มต้นของแฮชแท็กดังกล่าวเกิดจากการที่เจ้าตัวเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพถ่าย เบื้องหลังการทำงานของแกร็บจักริน นักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ที่ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น แค่ขึ้นเรือยังหวานขนาดนี้ ขณะร่วมเฟรมกับแคร์วงวชิรา โดยคอมเมนต์ที่เกรทได้เขียนถึงเพื่อนนักแสดงทั้งสองนั้น โดยมีใจความว่าเรียบร้อยไม่ต้องเบ่ง แน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่นาน ข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงลักษณะข้อความ ที่พระเอกหนุ่มเขียนขึ้นอย่างล้นหลาม จนเป็นเหตุให้แฮชแท็กเกรทวรินทร์พุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับต้นๆ บนทวิตเตอร์ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนั่นเองค่ะ ล่าสุดเกรทได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษทั้งคู่จากใจรวมถึงทุกคนด้วย จากใจผ่านทาง IG และบอกว่าไม่มีเจตนาที่จะเหยียดเพศใดๆ แต่เพราะสนิทกับน้องๆทั้งสองคน จึงไม่ทันระวังคำพูด สวัสดีครับ ผมเกรทครับ กับเรื่องข้อความที่ผมไปคอมเมนต์น้องๆ แล้วทำให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายๆคน ผมไม่มีเจตนาที่จะเหยียดเพศใดๆ จริงๆ จากใจเลยครับ แต่ด้วยความที่ผมสนิทกับน้องๆทั้งสองคน ผมจึงไม่ทันระวังคำพูด ไม่คิดให้ดีก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไป ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษน้องๆทั้งสองคน และขอโทษทุกคนเลยครับ ที่การกระทำของผมทำให้กระทบกระเทือนความรู้สึก ผมอยากจะขอโทษจากใจอีกครั้งครับ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ขออภัยทุกท่านครับ ขอโทษนะ แกร็บและแคล @แกร็บจักริน @แคล WPK ทางด้านของบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์กันอย่างมากมาย พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มเกรทกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ